สวัสดิการดีๆเพื่อสมาชิก สวัสดิการเงินช่วยเหลือผู้เกษียณอายุ หรือสวัสดิการวันเกิด มีเงื่อนไขการรับสวัสดิการดังนี้ เป็นสมาชิกสหกรณ์ไม่น้อยกว่า สิบ ปี ส่งเงินค่าหุ้นมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด และมีทุนเรือนหุ้นไม่น้อยกว่า สองแสน บาท ยังคงสถานภาพการเป็นสมาชิกสหกรณ์ มีอายุครบ หกสิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ และต้องเป็นสมาชิกที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จสมาชิกผู้เกษียณอายุ วงเงินช่วยเหลือขึ้นอยู่กับช่วงอายุของสมาชิกดังนี้ อายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า ปี จะได้รับเงิน สามพัน บาท อายุ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบ ปี จะได้รับเงิน สี่พัน บาท และอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีขึ้นไป จะได้รับเงิน หกพัน บาท ท่านจะได้รับเงินสวัสดิการดังกล่าวปีละหนึ่งครั้ง โดยจะได้รับในวันทำการสุดท้ายของเดือนเกิด ซึ่งจะเริ่มได้รับเมื่ออายุครบ หกสิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ tgsaving ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ